KK Talk EP 4 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง Wellness ในน้องๆนะคะ ที่กำลังเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญนะคะ เป็นคุณหมอแตนนะคะ จาก KK Family นะคะ จะมาคุยให้เราฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง Wellness นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแตนนะคะ สัตวแพทย์หญิงชฎาพันธ์ ภู่วรชัยกุลนะคะ ก็ปัจจุบันทำงานเป็นสัตวแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ Kaewkarn ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ คราวนี้คุณหมอแตนคะคุณหมอแตนน่าจะแบบได้ยินเรื่อง wellness บ่อยๆเนาะในตอนนี้เป็นเทรนด์แบบ
อืมค่ะ
in trend มากใช้คำนั้นละกันคำว่า wellness เนี่ยมันหมายรวมถึงยังไงบ้างคะ
อื ม ๆ ๆ อืม อืม ถ้าสำหรับแตน แตนว่ามันคือการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกิน
อืม
การนอนเนาะ ความสะอาด สุขอนามัยต่าง ๆ อะค่ะ แตนว่าทั้งหมดมันคือ wellness ได้หมดเลยอืม
อืม ค่ะ หลายๆคนน่ะอาจจะเข้าใจว่าwellness เนี่ยคือการที่ต้องพาน้องหมาไปออกกำลังกายกินอาหารคลีนกินออร์แกนิกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะให้หมอแตนลองแบบอธิบายคร่าวๆเนาะว่า wellness ในสัตว์เลี้ยงเนี่ยหมายรวมถึงอะไรบ้างเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม อะฮะ อืมค่ะ อืม อื ม อืม อืม ค่ะ ก็ถ้าสำหรับแตน แตนว่ามันคือการดูแลโดยรวมหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพช่องปากฟันนะคะ
ค่ะ อืม
หู เล็บผิวหนัง
ค่ะ
ขนต่าง ๆ อะค่ะ
ค่ะ
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะช่วยส่งเสริมให้สัตว์เลี้ยงของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างเช่น ยกตัวอย่างช่องปากแล้วกันค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่น พวกการแปรงฟัน การขูดหินปูน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางบ้านอาจจะละเลยในจุด
อืม
ๆ นี้เนาะ อาจจะไปให้ความสำคัญกับพวกเรื่องอาหารเสียส่วนใหญ่
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการมีสุขภาพช่องปากที่ดีอะค่ะมันก็มีความสำคัญกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของสัตว์เลี้ยงได้เช่นกันซึ่งถ้าเขาอายุเยอะขึ้นอะค่ะ
ค่ะ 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 อืม
มันก็จะยิ่งสำคัญไปอีก
ค่ะ
ก็สำคัญไม่แพ้กับเรื่องของการกินอาหารเลย ไม่รวมถึงโรคอื่น ๆ ที่อาจจะตามมาเนาะ
ค่ะ
จากการพวกแบบให้เราละเลยช่องปาก อะไรอย่างเงี้ย ได้อีกเหมือนกันค่ะอืม
ค่ะ อ๋อแล้วคือเรื่องสุขภาพช่องปากเนี่ยเจ้าของก็ทำเองได้ที่บ้านถูกไหมคะ
ทำเองได้ ใช
อื่ ม
อาจจะต้องลองฝึกตั้งแต่เด็กมากกว่าเนาะ อาจจะลองเปิดปากดูก่อน
<chuckles> ใช่ ค่ะ
ลองเช็ดฟัน หรือว่าหลังกินข้าวอาจจะลองล้างปากสักหน่อยให้ปากเขาสะอาด
อืม อืมค่ะอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าพัฒนาไปอีก ถ้าสามารถแปรงฟันได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะลองใช้เป็นเหมือน
ค่ะ
อาจจะปลอกนิ้วดูก่อนก็ได้ว่ายอมหรือเปล่า
อา
อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นเหมือนเจลป้ายฟัน
ค่ะอืม
ป้ายถู
ค่ะ
ๆ ที่เหงือกเขาให้มันเคลือบฟัน
อืม ค่ะ
อะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นกันค่ะ
อืมค่ะแล้วก็อย่างแบบหูตาอย่างเงี้ยเบื้องต้นเราก็ต้องแบบดูได้ถูกไหมคะว่าเอออันเนี้ยน้องแบบ
อืม อื ม ๆ อืม
ปกติไหมสุขภาพดีไหมอย่างงี้ใช่ไหมคะเราจะรู้เบื้องต้นยังไงได้บ้างคะ
อืม แบบที่อืมใช่ขี้หู ก็ถ้าอย่างหูนะคะ ก็คือสามารถเปิดหูดูได้เลยว่าขี้หูดำหรือเปล่า
อืม
เขามีอาการอื่น
ค่ะ
ๆ ร่วมด้วย เช่น แบบหูแดง คันหูเกาหูหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าสะบัดหัวไปมา
อืม
อะไรอย่างงี้หรือเปล่าค่ะ
อืม
ถ้ามีอาการแบบนั้นก็อาจจะแสดงถึงว่า นอกจากแค่ขี้หูอย่างเดียว มันอาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ยีสต์ หรืออะไรร่วมด้วยก็ได้นะคะอืม
ค่ะ อืมค่ะอืมได้เนาะเพราะว่าก็จะได้เป็นสิ่งที่เจ้าของแบบเช็กเองได้ที่บ้านก่อนอะไรเงี้ยว่าโอ่
อืม อืม เบื้องต้นใช
เคเราก็ต้องดูแลทำความสะอาดเนาะขนาดเรายังต้องแปรงฟันทุกวันใช่ไหมอา
อืม ใช่ๆ ใช่ๆ แล้วก็ เรื่องอีกอย่างก็พวกลักษณะของภายนอกเขาเนาะว่าสุนัขของเราตอนเนี้ยอ้วนไปหรือเปล่าหรือว่าผอมเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันเนี้ยความจริงเจ้าของก็สามารถดูได้เองเบื้องต้นเช่นกัน
ค่ะ อา อื ม อืมค่ะก็จริงๆก็จะได้ยินเป็นประเด็นนี้บ่อยเรื่องภาวะอ้วนผอม
อืม อาค่ะ
อ้วนผอมจอมยุ่งนะคะคราวนี้เรามีวิธีเช็กยังไงคะที่บ้านว่าแบบเจ้าของสามารถเช็กได้เองไหมว่าเฮ้ยอันเนี้ยอ้วนไปแล้วนะอันนี้ผอมไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อื มๆ อืม อืมค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวแตนจะแนะนำวิธีง่ายๆแล้วกันเนาะที่เจ้าของสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะก็คือการดูเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
body condition score แหละแต่ว่าวิธีการง่ายๆเจ้าของสามารถใช้ได้แค่แบบ2ตา2มืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะโดยสกอร์อะแบ่งเบื้องต้นเป็น5 ระดับนะคะก็ระดับที่1กับระดับที่2อะจะเป็นน้องหมาน้องแมวที่น้ำหนักผอมกว่าเกณฑ์นะคะต่ำกว่าเกณฑ์เนาะระดับที่3อะค่ะจะคือสัตว์ที่อยู่ในภาวะสมส่วนไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมเกินไปนะคะแล้วก็ระดับ4กับระดับที่5ก็คือเริ่มอ้วนแล้วน้ำหนักเกินเกณฑ์นะคะ
อืม อืมๆค่ะ ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะของน่าจะต้องคอยแบบคลำคอยสังเกตเนาะทั้งการตาปากทั้งการสังเกตด้วยตาเปล่าแล้วก็การใช้มือลูบคลำเนาะเพราะว่าคือจริงๆก็โรคอ้วนก็นำมามันไม่ใช่แค่จบแค่โรคอ้วนอะเนาะ
ใช่ต้องหมั่นสังเกต อืม ใช่ค่ะ ใช่ๆอืม
มันก็ยังแบบนำพาไปอีกหลายๆโรคทั้งแบบเรื่องของพวกหลอดลมหัวใจไขมันใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ อืม ใช่กระดูกและข้อที่อาจจะเริ่มเสื่อมก็ยิ่งรับน้ำหนักเยอะก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
อา อืม ค่ะได้
ถ้าไม่มั่นใจพามาตรวจก็ได้นะมาตรวจสุขภาพเนาะให้คุณหมอเขาลองคลำดูอะไรอย่างงี้ก็ได้ว่าผอมเกินไปอ้วนเกินไปหรือเปล่าก็ได้ค่ะอืม
ค่ะ อา โอเค อืม ค่ะ อืม ค่ะ ได้ ค่ะแล้วอย่างแบบสายพันธุ์ที่ฮิตในบ้านเราตอนนี้อะ
ค่ะ อาค่ะ
ก็ไม่พ้น French Bulldog เนาะแล้วก็ Corgi ค่ะเราต้องมีวิธีแบบดูแลเบื้องต้น wellness เขาอะไรยังไงบ้างคะ
French Bulldog น่ารัก อื ม อืมเอา French Bulldog ก่อนแล้วกันเนาะที่พี่เบสบอกมาก็คือเอาจริงๆ
อา ใช่ๆ อืม
French ก็คือร่าเริงแหละซนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปัญหาที่อาจจะมีมาพร้อมกับความน่ารักความซนของเขาก็คือปัญหาในเรื่องของทางเดินหายใจเนาะเพราะว่าเป็นสุนัขพันธุ์หน้าสั้นใช่ไหมคะหน้าแบนเนาะโครงสร้างจมูกก็อาจจะตีบเนาะโครงสร้างทางเดินหายใจสั้นอาจจะมีเพดานอ่อนที่ยื่นยาว
อา อา ค่ะ อื ม ค่ะ อืม อืม อา
หลอดลมที่อาจจะตีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลานอนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ยินเสียงเหมือนกรนนอนหลับสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะต้องระวังเวลาเขาออกกำลังกายหนักๆออกตามที่แบบโล่งแจ้งแดดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่เหมาะบางทีเขาอาจจะระบายความร้อนได้ไม่ทันหายใจไม่ทันนะคะก็อาจจะเกิดภาวะอย่างเช่นพวกแบบ
ค่ะ ค่ะอืม อื ม ค่ะอืมอืม อืม ค่ะ อืม
Heat stroke หรืออะไรที่สำคัญต่อชีวิตตามมาได้ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังเนาะแล้วก็นอกนั้นก็อาจจะมีเป็นเหมือนพวกปัญหาเรื่องผิวหนังแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างหรือว่าทางเดินอาหารก็อาจจะเซนซิทิฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีก็อาจจะร่องน้ำตาหรืออะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกันเนาะที่แบบ
ค่ะ ค่ะอืม อืม อา ค่ะ อืมค่ะ อา ใช่เพราะว่าน้องหน้าแบบมาเป็น
หน้าแบบ
ปีกค้างคาวหน้าแบบว่าสั้นๆเนาะร่องน้ำตาร่องหน้าเยอะ
เออใช่ๆร่องน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้อง คอยทำความสะอาดให้ไม่ให้เกิดพวกแบบรอยโรคผิวหนังอื่นๆตามมาได้อีกเหมือนกันใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ อืมๆค่ะ อืม ค่ะ
Corgi ใช่ไหมที่เบสถาม
อา ใช่ๆ
Corgi ก็จะน่ารักใช่ไหมคะตัวยาวเนาะตัวยาวขาแบบแค่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ที่อาจจะต้องมาพร้อมกับความน่ารักอีกอย่างก็คือพวกปัญหาเรื่องกระดูกและคอค่ะอย่างเช่นพวก
อาตัวยาวขาสั้นใช่ ค่ะ อื มๆๆ
โรคข้อสะโพกเสื่อมเนาะที่อาจจะ
อืม
ไม่เหมาะกับการออกกำลังกายหนักๆแหละการกระโดดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่เหมาะกับเขานะคะแล้วก็บางที
ค่ะ อืม
Corgi อะขน2ชั้นอีกความอับชื้นก็อาจจะตามมาได้ง่ายนะคะถ้าเขาไปแบบ
อืม อืม
ไปเล่นเนาะโซนนอนแฉะนู่นนี่ซน
อา ใช่ซน เป็นพันธุ์ที่แบบซน
อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราไม่ได้แบบ
ชอบ explore <chuckles>
ใช่ ถ้าแบบชื้นมาเลย ไม่ได้ทำความสะอาดเป่าขนให้แห้ง
อา ค่ะ อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ผิวก็อาจจะเกิดเป็นพวกเหมือนเชื้อราตามมา ผิวหนังอักเสบตามมาได้เหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ อื มค่ะ
ก็อาจจะต้องคอยเฝ้าระวังนะอืม
อืมก็เนาะ เป็นพันธุ์ฮิต ๆ ช่วงนี้แหละอา
ใช่พันธุ์ฮิตนะ แต่ว่าน่ารักเจอบ่อยใช่น่ารักอืม
ก็น่ารักน่ารักจริงใช่ ค่ะก็คงต้องแบบเจ้าของหลาย ๆ ท่านที่เลี้ยงก็ต้องแบบสังเกตหน่อยเนาะ
ใชๆ
อื่ม
แล้วก็ไม่ใช่แค่ 2 พันธุ์นี้เนาะ พันธุ์อื่น ๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราจะเลี้ยงพันธุ์ไหนก็อาจจะอยากให้ศึกษาแหละทั้งแบบลักษณะนิสัยเขา
ค่ะ ค่ะ
ข้อดีเนาะ
อืม
รวมทั้งโรค หรือว่าอื่น
ค่ะ
ๆ ที่อาจจะเกิดตามมาได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อา ได้
อือๆ
ค่ะน้องแมวเนาะที่อยากจะให้คุณหมอแตนเนี่ยช่วยพูดถึงเพราะว่าตอนนี้ Trend การเลี้ยงแมวเนี่ยกำลังมา
อืม อืมค่ะ อืม
แรงเหมือนกันนะคะ
อา
เป็นที่นิยมค่อนข้างเยอะนะคะ
อื
เพราะว่าเลี้ยง
มค่ะ
คือตัวเขาเล็กเนาะ แล้วไม่ค่อยมีเสียงเหมาะกับการเลี้ยงในคอนโด
อา เลี้ยงในคอนโดเลี้ยงง่ายอืม
หรือพื้นที่จำกัดค่ะ ใช่
ค่ะ ได้ หมวกก็เป็นทาสแมวเหมือนกันค่ะ
อา
ก็ชอบแมวนะคะก็น้องแมวอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็นอกจากปัจจัยพื้นฐานอาหาร
ค่ะ
น้ำ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่า
อืม
อาจจะต้องวางน้ำให้หลาย ๆ จุดนิดหนึ่งนะคะเพราะบางทีแมวจะกินน้ำน้อยเนาะแล้วก็เขาแนะนำ
ค่ะอืม ค่ะ
ก็คืออาจจะวางห่างจากอาหารแหละ บางทีเขาแบบอาจจะแบบอยากกินอาหาร
อืม
แล้วก็อยากไปกินน้ำที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือกระบะทรายเองก็สำคัญนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ากระบะทราย
ค่ะ
ก็คือถ้าเรามีแมวกี่ตัวเนาะ เขาก็แนะนำ
ค่ะ
ก็คือสมมุติมีแมว 3 ตัว กระบะทรายก็ควรจะมีสัก 4 อัน
อา อื
อะไรอย่างเงี้ย เพื่อรองรับเขานะคะ
มค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยก็คือลดพวกความเครียดที่อาจจะตามมา
ค่ะอืมค่ะ
ถ้ากระบะทรายไม่พอ แล้วก็ในแมวบางพันธุ์เนาะ อย่างเช่น แมวหน้าสั้นนะคะ ที่อาจจะน่ารักเนาะ
ค่ะ
เปอร์เซีย
อืม
แบบ Scottish ต่าง
ค่ะ อา
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกภาวะแบบร่องน้ำตา
ค่ะ อื
ร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่คางเองที่อาจจะมีเป็นเหมือนแบบเป็นสิวเป็นคางดำ
มค่ะ อา คางดำ ๆใช่ไหมเออ
เป็นเหมือนชิ้นเนื้อมาติด ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องหมั่นคอยสังเกตเช่นกันคอยทำความสะอาดเรื่อย
ค่ะ ค่ะอืม อืม
ๆ ค่ะ แล้วก็น้องแมวพันธุ์หูพับเนาะ
อา
ที่แบบน่ารัก cute ๆ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหูมันพับ ใช่ไหมคะ ที่หูอะมันก็อาจจะอยู่ข้างในสะสม
อา
ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็น
ค่ะ
ไม่ได้เปิดดู
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ๆ ค่ะ
ก็อาจจะต้องหมั่นคอยเช็ก เพราะบางทีเขาอาจจะคันหู
ค่ะ
เกาหู
อื
มีไรในหู
ม ๆ
อะไรอย่างเงี้ย ตามมาได้เหมือนกันค่ะแล้วก็แมวตัวผู้เนาะที่อาจจะโคนหาง
อืมค่ะอืม
หางอาจจะแบบ
อาที่จะเห็นแบบทำไมเยิ้มๆ
ใช่ทำไมหางมันเยิ้มจัง
เจ้าของบอกทำไมหางดำจังเยิ้มจังอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นเหมือนภาวะที่เหมือนเป็นแบบ Stud tail ไม่ได้ทำหมัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
หางเขาอาจจะเยิ้มได้
ค่ะ
ก็ทำหมันอาจจะช่วยแก้ได้ แต่บางตัวอาจจะไม่หาย
ค่ะ
อาจต้องคอยทำความสะอาดคอยเช็ดให้
ค่ะ ค่ะ อื
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะอืม
มค่ะ ก็วันนี้เนี่ยหมอแตนก็ได้ให้เกร็ดเนาะเกร็ดความรู้เบื้องต้นนะคะ
อืม
ที่สามารถดูแลได้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นภาวะ เขาเรียกเป็นการดูแลเรื่อง Wellness เบื้องต้นแล้วกันเนาะ
เบื้องต้นอืม ใช่
ซึ่งขอบคุณมาก
อืม
ๆ เลยนะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะเนาะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ยเลี้ยงแล้วก็แบบ
อืม
เฮ้ย ไม่แน่ใจอะ เราจะดูแบบดูแลเบื้องต้นได้ไงเพราะว่ายิ่งแมว
อืม อา
การพามาโรงบาลบางทีคือความเครียดแบบหนึ่ง
ความเครียด ใช่ๆ
เจ้าของบางท่านก็อาจจะแบบอยากดูแลว่า โอเค เราจะสังเกตได้ไงว่า
อืม
อันนี้น้องสุขภาพดี หรือว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหม
อืม อืมอืมค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องพามาโรงบาล แต่ว่า
อืม
ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ย เราก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่โรงพยาบาลได้ตลอดเนาะ
ใช่โทรเข้ามาได้เลยใช่ค่ะ
เพราะว่าก็จะได้แบบปรึกษาคุณหมอว่า เออ อันเนี้ยจำเป็นต้องพามาหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืมได้ค่ะ
นะคะเนาะ
อืม
ก็วันนี้นะคะ ก็คือน่าจะจบใน EP 4 นะคะ
มี 4
ใช่ของเรื่อง Wellness เบื้องต้นที่สามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ ครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราจะมี EP 5 ของเราจะเป็น Wellness แบบไหนนะคะ
อืม
ค่ะ